พร้อมแล้วไปเจอกับสิบสาวโสดของเราเลย
มาเลย มาครับมาเลย
เชิญเลยฮะ
มาเลยเด็กๆมาลูกมา
เชิญเลยฮะ เชิญฮะ
อ้าวน้อง
แจ็คไม่มีใครมาเลย
ฮะ
เทปคุณไม่มีใครมาเลย
น้อง
อ่ะมึง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่กลัว
ไม่ สาวๆเขาได้ยินหมดเลย
คนอื่นมันไอสัตว์ประชากรที่เปิดตัวแป๊บเดียวมาแล้วพอเปิดตัวไอ้แจ็คแฟนฉันไม่มีใครเดินออกมาเลย เขาแต่ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวมา ออกมาเถอะลูกออกมาเถอะ
ใจเย็นๆใจเย็น
เฮ้ย
โอเค
ไม่ต้องกลัวนะออกมานะ
นี่มา
เ
เก๋มากเก๋มากสวยทุกคนเลยอ่ะ ทุกคน โอ้ย
นิกกี้เป็นไงฮะเห็นแล้ว
ครับ
คือจริงๆมีหลายคนที่ตรงสเปค ของแจ็คแฟนฉันนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยอยู่กับเขามานาน น่ารักทุกคนน่ารักคนละแบบ
มี
เปรี้ยวๆเลย
เหรอ
เออ
ไม่อาบน้ำวะ
เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงสาวโสดนะครับหนึ่งถึงสิบเลือกโพเดียมไหนดี
ขอเป็นหกแล้วกัน
เบอร์หก สาวโสดหมายเลขหกครับส่งเสียงทักทายคุณแจ็คหน่อยครับ
พี่แจ็คคะหน้ากากไว้ต้านไวรัสแต่พี่น่ารักอะหนูต้านไม่ไหวค่ะ
ไม่ถ้าคนนี้เนี่ยจะเป็น feel ที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน
ใช่ใช่ใช่
feel ที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน
คล้ายๆกับแองเจลิน่าโจโจโจลี่อ่ะ
เอาเหรอ
เออ
อย่างนั้นเลย
เท่ๆอ่ะเออ
ผู้หญิงเท่อะเพื่อน
เท่ๆอ่ะ
เขาแต่งตัวเยอะป่ะ
แต่งตัวไม่เยอะแต่ว่ารูปร่างเขาโทษนะดีมาก
ดีมากคุณดี แต่ว่าคุณจะจิกหัวเขาไม่ได้ จิกแล้วพรึบจิกแล้วพรึบ จิกแล้วพรึบ
ผมเขาสั้นไงผมเขาสั้น
ด้วยกันเป็นแฟนกันแค่วันเดย์ขอแค่